เป็ดในส่วนที่เป็นติดกระดูกเยอะๆอ้อยเอามาคั่วค่ะ คั่วใส่น้ำมันไม่เยอะแล้วก็ใส่ซีอิ๊วค่ะ เป็ดคั่วค่ะ อันนี้ คั่วไฟ กลางๆถึงอ่อนนะคะใส่ซีอิ๊วเหยาะไปแล้วก็คั่วไปเรื่อยๆค่ะใจเย็นๆนะคะ เป็ดคั่วค่ะใจเย็นๆนะคะค่อยๆคั่วไปค่ะจะได้กรอบๆอร่อยๆเอาล่ะจ้าเป็ดคั่วของอ้อย จะได้ที่แล้วนะคะ อ้อยชอบกินมากก็คือพวกเศษเป็ดเล็กๆเพราะมันจะกรอบ อันนี้ค่ะ ถ้าทางเป็ดตัวนี้จะนุ่มมาก <laughs> เนื้อคือหายไปกับกระทะหมดเลยค่ะ เป็ดคั่วของอ้อยพร้อมกินแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ